สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางบุษบาเชียงราย ประธานกลุ่มออมทรัพย์บ้านแม่สูนหลวงนะเจ้า กลุ่มออมทรัพย์บ้านแม่สูนหลวงจัดตั้งขึ้นเมื่อ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะเจ้า ในเดือนธันวาเนาะ ที่ทำการตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สามเจ็ดห้า บ้านแม่สูนหลวงหมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่สูน อำเภอฝาง และก็ปัจจุบันนี้ก็มีเงินสัจจะรวมทั้งหมดนะเจ้า มีอยู่ สิบล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท รับฝากเงินสัจจะทุกวันที่สี่นะเจ้าของเดือนเนาะ จำ จำนวนเงินที่เขาออม สมาชิกออมนี่ก็มาน้อยกว่าหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะเจ้า แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ บางคนก็ออมสูงสุด สองพัน บาทนะเจ้า ยอดเงินคงเหลือในธนาคารณปัจจุบันนี้มีอยู่ สามล้าน อ่า หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบ บาทเจ้า เงินที่ยังอยู่ในบัญชีนะเจ้าเนาะ ฝากเงิน อ่า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแม่สูนเจ้า การกู้เงินของกลุ่มก็คือจะปล่อยในเดือนมกราพร้อมๆกันเป็นครั้งแรก คนหนึ่งก็กู้ได้หนึ่งสัญญานะเจ้า ในเดือนต่อไปถ้าหากใครมีความจำเป็นที่จะต้องกู้ก็กู้ได้เจ้า สัญญาระยะของเราก็คือทำไว้หนึ่งปีนะเจ้า แต่บางคนก็ทำแค่หกเดือนนะเจ้า แล้วแต่ว่าคนจะมีความจำเป็นใช้เงินเมินนอกใดนะเจ้า อ่า อัตราดอกเบี้ยของกลุ่มออมทรัพย์ของเราที่ตั้งไว้ร้อยละหนึ่งบาทเกิดมาสิบสองบาทต่อปีนะเจ้าเนาะ เจ้า หลักทรัพย์ในการค้ำประกันสัญญากู้คือสมาชิกในกลุ่มเนาะ จะ อ่า อยู่ในกลุ่มหนึ่งวันกันก็คือสามคนนะเจ้าที่ค้ำกันค้ำประกันกันนะเจ้า ถ้ามีสมาชิกบางคนก็ต้องการสตังค์นักก็มีหลักทรัพย์มาประกันแหม แหมสัญญาหนึ่งหมายถึงว่าเอามาเพิ่มเติม บางคนก็บ่ต้องการจะหวั่นกันก็คือเอาหลักทรัพย์ส่วนตัวมานะเจ้า คือกู้คนเดียวทำสัญญาคนเดียวอีนะเจ้า จำนวนผู้กู้ทั้งหมดจำนวนนี้มีอยู่ แปดสิบห้า คนเจ้ามามีหนี้เสียนะเจ้า จำนวนเงินที่กู้ไปของกลุ่มก็คือ แปดล้านสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท ผู้กู้ขอกู้เงินนะจะต้องเป็นสมาชิกของกลุ่ม หก เดือนถึงจะมีสิทธิ์กู้เจ้า จึงจะสามารถยื่นคำร้องกู้เงินของกลุ่มได้นะเจ้า ก็คือกู้ครั้งแรกก็เราจะตั้งไว้ว่า สามพัน เพิ่มขึ้นมา ห้า พัน แล้วแต่ แปดพัน หมื่นหนึ่งนะเจ้า อยู่ที่เงินออมของลูกสมาชิกว่าออมเดือนเท่าใดนะเจ้า วัตถุประสงค์ในการกู้เงินเนาะ กู้ไปประกอบอาชีพ และก็ต่อธุรกิจส่วนตัว ส่วนมากสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์บ้านแม่สูนหลวงนี้จะทำการเกษตรกันนะเจ้า ไปซื้อปุ๋ยซื้อยาบำรุงสวนส้ม สวนมะม่วงพ่องอะไรอย่างนี้นะเจ้า สวนหอมพ่องนี่นะเจ้า สวัสดิการของกลุ่มก็จะมีว่า ผลกำไรสุทธิที่เราได้มาเนี่ย เราจะปันผลให้ลูกสมาชิกก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเจ้าเนาะ ปีที่แล้วนี่ได้คนร้อยละ ร้อยละสามบาทจุดสี่สิบนะเจ้า บางปีก็ได้ห้าบาทปลาย บางปีก็ได้หกบาทปลาย แล้วแต่ว่าเราจะได้ดอกเบี้ยมากน้อยมากใดนะเจ้า คือจะหารไปตามส่วนเลย และเราก็มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล ให้กับสมาชิกผู้คนโดยที่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยไปนอนโรงพยาบาลได้คืนละหนึ่งร้อยบาท แต่ต่อคนบ่เกิน ห้าคืนต่อปีนะเจ้า กิจกรรมประจำปีของทางกลุ่มก็จะมีการจับฉลากรางวัลเนาะ กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่นะเจ้า แล้วก็แจกของ รางวัลให้ เหมือนกับว่าลูกสมาชิกทุกคน จะได้รับเหมือนกันทุกคนนะเจ้า ในวันประชุมใหญ่ประชุมประจำปีนะเจ้าเนาะ วันที่ชี้แจงเงินปันผลนะเจ้า การลงทุนของกลุ่มก็มีอ่าทางกลุ่มมีเงินมากขึ้นนะเจ้า แต่บ่ได้ปล่อยกู้หมดก็เอาไป ซื้อ ฉลากของธกสไว้จำนวนสี่ล้านบาทนะเจ้า ผลกำไรที่ได้มาก็คือแบ่งปันลูกสมาชิกทุกคนเนาะเจ้าเนาะ ถ้าครบสามปีเราได้เงินคืนมาเราก็จะเริ่มต้นไปซื้อใหม่อันนี้นะเจ้า แล้วยังมีแหมอย่างหนึ่งคือทางกลุ่มได้ตั้ง เงินสงเคราะห์ของกลุ่มมาคือเงินฌาปนกิจเนาะ ณ ปัจจุบันนี้ ก็มีคนที่เข้าในกลุ่มสงเคราะห์ คนที่จะกู้จะยืมจะต้องเข้ากลุ่มสงเคราะห์ของทางกลุ่มออมทรัพย์นะเจ้า ปัจจุบันนี้เงินสงเคราะห์เราก็มีนักอยู่ นะเจ้า มีคนเข้าอยู่สามร้อย หกสิบเอ็ดคนณปัจจุบันนี้นะเจ้า คนที่เข้ากลุ่มสงเคราะห์เนาะ และก็ จะจ่าย ตามจำนวนคนและหักเข้ากองกลางอยู่ห้าร้อยบาทนะเจ้า คณะกรรมการก็จะมีค่าเก็บอยู่ ค่าตอบแทนค่าเก็บอยู่ คนละสองร้อยบาท ทั้งหมดนี้ก็เป็น รายละเอียดของ ข้อมูลเบื้องต้นของกลุ่มออมทรัพย์บ้านแม่สูนหลวงหมู่ที่หนึ่งเจ้า
สวัสดีเจ้า รัตนา ตาจำปา เป็นลูกสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์บ้านแม่สูนหลวง แม่เข้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม บัดเดี๋ยวนี้จนเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่เข้ามาได้สาวกว่าปีแล้ว รู้สึกว่าทางกลุ่มออมทรัพย์คณะกรรมการเปิดทำงานได้ดี มีเงินสิบกว่าล้าน แม่เป็นลูกสมาชิกเข้าปีแรกเข้าอยู่ร้อยกว่าบาท พอรู้ว่ากรรมการเปิ้นเป็นคนซื่อตรง แม่ก็เลยฝากณปัจจุบันเดือนละ หนึ่งพัน บาท ขั้นสูงสุดเปิ้นฮอมกันเป็น สามพัน เนาะ แม่มีเงินแค่พันแม่ก็ดีใจละต่อเดือน ปีหนึ่งเปิ้นก็ปันหุ้นปันหยังกัน แม่ก็ได้สตางค์ แล้วก็เปิ้นมีให้กู้ตัวเองมาครั้งแม่ก็กู้ตัวเปิ้น เปิ้นก็กู้บ่แพงเนาะ ค่าดอกค่าหยังเปิ้น รู้สึกว่าเปิ้นทำงานดี เราเลยชักชวนลูกสมาชิกมาเข้าด้วยกัน ประเดี๋ยวนี้เปิ้นมีลูกสมาชิกตั้ง สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน รู้สึกว่าดีเยี่ยม แม่บ่รู้ว่าจะอู้หยังละ รู้สึกว่าดีใจแทนเปิ้นโดยที่เปิ้นทำงานได้ดี เยี่ยมมากๆ เยี่ยมเจ้า ขอบคุณมากๆเจ้า
เจ้า ก็เป็นกลุ่มลูกกลุ่มสมาชิกบ้านแม่สูนหลวงหมู่หนึ่ง ได้กู้สตางค์จากกลุ่มออมทรัพย์ ตั้งตั้งเมื่อเริ่มต้นมาแล้วค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทำสวนดูแลสวนซื้อปุ๋ยเอาตังมาซื้อปุ๋ยซื้อหยังมาทางกลุ่มเปิ้นก็ช่วยเหลือกู้อย่างนะเจ้า ซื้อมาทำลงทุนกับสวนค่ะ และจะพาไปดูดูสวนนะเจ้า ไปแอ่วในสวนนะเจ้า เอ่อเจ้านี่ก็เป็นปุ๋ยที่ข้าเจ้าซื้อมา เป็นปุ๋ยหมักด้วย เพื่อมาบำรุงส้ม